นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
One Piece One Piece.
ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเป็นคลิปประจำปีที่จะมาสรุปข่าวสั้นนะครับที่มีการประกาศเรื่องสำคัญเกี่ยวกับ One Piece ในงาน Jump Festa 2025 ที่ผ่านมานะครับที่ไฮไลท์เด่นๆรอบนี้นี่ก็ยังคงเป็น One Piece เราเช่นเคยตีคู่มากับ Dragon Ball นะครับที่จะดูเด่นกว่าชาวบ้านในงานนะครับบนป้ายงานส่วนภาพวาดจากอาจารย์ท่านต่างๆเนี่ยที่มีผลงานตีพิมพ์ลงในเครือของจัมป์นะครับก็มีการ์ตูนที่เราคุ้นเคยกันดีหลายเรื่องและมีอีกมากมายและ One Piece เรานี่ก็ต้องโปรโมทได้ภาพลูฟี่เกียร์5หัวเราะ555ในปี 2025 สิเรียกว่าแหกปากฮาตลอดกาลเลยสำหรับร่างนี้นะครับซึ่งถ้าคุณว่าลูฟี่เนี่ยมันฮาแล้วในขณะเดียวกัน Hunter Hunter นี่ไม่ต้องอ้าปากหัวเราะตลอดก็ฮาได้นะครับคุณดูสิทรงผมกรล่างอาเบะยาลาไนก้าที่คนแซวกันทั้งโลกนี่ว่าเจ๋งแล้วอาจารย์โทงาชิแกแซวเองเจ๋งกว่าส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับงาน Jump Festa นะครับผมพูดมาในหลายๆคลิปในแต่ละปีแล้วแต่นั้นเราข้ามมาที่จุดสำคัญไฮไลท์เลยเนี่ยก่อนเลยนะครับก็คือจดหมายจากอาจารย์โอดะนะครับที่จะพูดถึงเรื่องราวในอนาคตของ One Piece ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า หรืออาจจะอีกหลายปีข้างหน้านะครับถ้าแกวาดช้าแล้วงดบ่อยนะครับแต่ว่ามันคือการแง้มๆให้เราได้ตื่นเต้นกันว่าในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเป็นการบิ้วเราเนี่ยว่าง่ายๆนะครับดังนั้นมาเริ่มกันเลยโดยแกก็เริ่มทักทายด้วยการซูเปอร์แบบยาวๆนะครับแต่ผมทำไม่ได้ฮะเจ็บคอคุณยาโอะครับ ขอบคุณสำหรับการให้เสียงตัวละครแฟรงกี้มาเป็นเวลาช้านานไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราก็ยังคงเป็นพวกพ้องกันตลอดไปผมจะไม่มีวันลืมวันที่คุณพาผมไปบาร์กระเทยคามะบากะบาร์แน่นอน ส่วนคุณซูบารุนะครับผมจะเฝ้ารอการซูเปอร์ของคุณในอนาคตนะครับ เอาละเรามาสวัสดีคนในงาน Jump Festa กันบ้าง ผมนักเขียนผู้ทรงเสน่ห์เออิจิโร่โอดะตัวเป็นๆขนานแท้และดั้งเดิม ปีนี้ก็ถือว่าครบรอบ 25 ปีอนิเมะวันพีซก็เลยมีอีเวนต์มากมายทั้งช็อปที่ฮาราจูกุหรือแอปพลิเคชัน One Piece Base แบบแป๊บๆในปี 2024 ก็จบลงเสียแล้ว ผมรู้สึกขอบคุณ staff ทีมงานอนิเมะอย่างมากมายและอนิเมะ One Piece Fan Letter นี่ก็ดีงามมากมากมากอ่ะอีกทั้งการได้ไปเยือนแอฟริกาใต้เพื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ในการถ่ายทำ One Piece Live Action ครั้งแรกผมรู้สึกซาบซึ้งในการต้อนรับอันอบอุ่นของทีม staff และนักแสดงมากเลยครับ ในส่วนที่มีผู้คนถามผมว่าทำไมถึงต้องพยายามจัดเลยในการผลิตซีรีส์ One Piece Live Action คนแสดงมากขนาดนั้น ในเมื่อ One Piece ได้รับความนิยมไปทั่วโลกจนทุกวันนี้เวลาจะเดินขาก็ไม่ติดพื้นไปแล้วใช่ครับ เราดังไปทั่วโลกในอุตสาหกรรมมังงะและอนิเมะก็จริงแต่บนโลกใบนี้ยังมีพื้นที่หรือสนามเด็กเล่นที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกให้เราได้เดินทางไปได้อย่างโลกภาพยนตร์คุณก็อยากจะลองไปที่นั่นดูสักครั้งใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเรามุ่งมั่นตั้งใจในการทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ทั้งมังงะอนิเมะและเวอร์ชั่นคนแสดง และวันพีซกำลังเตรียมโปรเจกต์อีกมากมายที่รอประกาศในปีหน้าอีกนะครับ ขอให้ทุกท่านเฝ้ารอการกลับมาของ From TV Animation One Piece ด้วยระบบภาพและระบบเสียงแบบใหม่ ที่จะให้คุณสนุกเพลิดเพลินไปกว่าเดิม ส่วนในด้านของมังงะ ในที่สุดก็มาถึงเกาะเอลบัฟกันสักทีนะครับ ช่างเป็นเกาะที่ให้บรรยากาศผ่อนคลายและเงียบสงบดีจริงๆ แต่แล้วความสงบของที่นั่นก็จะถูกทลายลงเป็นเสี่ยงๆจากการปรากฏตัวของคนคนนั้น และในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งของท้องทะเลก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น ชายผู้นั้นเริ่มที่จะสร้างความสั่นคลอนให้แก่โลกใบนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งสติให้ดี ไม่อย่างนั้นตามไม่ทันไม่รู้ด้วย ฝากติดตามวันพีซในปี 2025 กันแบบซูเปอร์ด้วยนะครับ เออิจิโร่โอดะ ครับผมเนื้อหาในจดหมายก็ ราวๆนี้นะครับ ใจจริงตอนอ่านนี่ผมอยากจะรีบข้ามช่วงที่พูดถึงวันพีชคนแสดงไปเลยนะ เพราะว่าเหมือนแบบว่าใจผมนี่ไปสนใจใคร่รู้ในส่วนของมังงะ แล้วว่าอาจารย์แกรีบๆบอกใบ้เรื่องของเนื้อเรื่องหลักสักทีสิ มันกำลังมันเชีย คืออาจจะด้วยความที่ช่วงหลังๆเนี่ยพวกเราเองก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ One Piece Live Action กันแล้วเนาะครับเนาะหลายๆอย่างที่เขาพูดมาเนี่ยคือผ่านตาพวกเราไปหมดแล้ว แล้วก็เราก็เคยทำคลิปลงไปแล้วด้วยนะครับเกี่ยวกับ One Piece คนแสดงก็เลยเฉยๆไม่ได้ hype อะไร แล้วก็ทีนี้ ด้วยความที่ผมข้ามเอาจดหมายอาจารย์โอดะมาอ่านก่อนเลยนี่คือเราก็จะได้รู้แล้วว่าข่าวที่ว่าจะมีการเปิดตัวนักพากย์ตัวละครแฟรงกี้คนใหม่นะครับแทนคุณยาโอะก็คือคุณซูบารุคิมุระนะครับนักพากย์หนุ่มวัย 34 ปีอายุเท่าแฟรงกี้ตอนเปิดตัวพอดีนะครับส่วนในปัจจุบันแฟรงกี้อายุ 36 นะครับรับรองว่าแกอยู่พากย์ไปได้ยาวๆยันวันพีซจบไปเลยนะครับยังหนุ่มยังแน่นพลังงานนี่ล้นเหลือ อีกทั้งยังเคยฝากผลงานดังๆไว้มากมายนะครับเช่นซากุระงิฮานามิจิใน The First Slam Dunk หรือโทโดอาโออิในจูจุสึคลายเส้น มหาเวทผนึกนานเป็นต้น ซึ่งในงาน Jump Festa นี่ก็ได้มีการส่งมอบกางเกงในของแฟรงกี้นะครับให้เอาไปสวมหัวกันต่อไปแบบเห็นไตซูเปอร์กันเลยทีเดียวทำไม่ได้นะเดี๋ยวเจ็บคอ <laughs> ส่วนการหยุดพักการฉายของทีวีแอนิเมชัน One Piece นะครับที่งด 6 เดือนรวด เพื่อพัฒนาคุณภาพก็จะกลับมาฉายทางทีวีในวันที่ 6 เมษายน 2025 นี้นะครับแป๊บๆก็เหลือแค่ไม่กี่เดือนแล้วนะฮะระหว่างนั้นก็ดูภาคเกาะเงือก remaster กันมันๆไปก่อนเพราะว่าเขาตัดกระชับมาให้แล้วด้วยนะซึ่งก็จากข่าวทั้งหมดนี่น่าเสียดายนะครับที่เราไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยเกี่ยวกับแอนิเมชัน The One Piece หรืออนิเมะ One Piece ที่แท้จริงนะครับที่ทาง Wit Studio กำลังซุ่มทำอยู่ น่าจะต้องรอข่าวอัปเดตในงานอื่นๆต่อไปนะครับ หรืออาจจะต้องรอในช่วง One Piece Day ของปีหน้านะครับเพราะว่าอีกอันนึงเนี่ยที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาอุบไว้ก่อนเนี่ยก็หลายๆคนคาดการณ์ว่ายังไงก็น่าจะเป็น One Piece The Movie ภาคใหม่นะครับที่น่าจะมีการเปิดตัวแล้วก็มีการประกาศข่าวในปีหน้านี้นะครับซึ่งจริงๆมันก็ควรจะเปิดตัวในปีนี้เนาะเพราะมันเป็นครบรอบ 25 ปีอนิเมะ One Piece แต่ว่าอาจจะด้วยการเตรียมการหรือว่าโปรเจกต์อื่นๆเนี่ยมันมาก่อนนะเขาก็เลยมีการวางโปรเจกต์ใหญ่เกี่ยวกับ The Movie เนี่ยก็อาจจะเป็นปีหน้านะครับมาที่ส่วนของมังงะนะครับ อาจารย์โอดะแกก็เผยออกมาในส่วนที่คนเพิ่งอ่านกันมาเลยนะครับเพิ่งเห็นกันมาเลย ว่าเอลบัฟเนี่ยดินแดนแห่งสงครามที่ในปัจจุบันนะครับกำลังสงบเงียบ แต่ความสงบนั้นก็ได้พังทลายลงเมื่อ คนคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมานะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสองหน่อสวมชุดคลุมปริศนาที่ปรากฏตัวออกมาผ่านวงเวทแล้วก็วาร์ปมาลงห้องของราชาคนก่อนของเอลบัฟได้เลยเนี่ยแหละแล้วก็จบตอนไปทั้งอย่างนั้นเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าพีคโคตรๆส่งท้ายปีซึ่งดูยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาดีแน่นอนเพราะไอ้วงแหวนเวทเนี่ยมันเป็นวงแบบเดียวกับที่พวกห้าผู้เฒ่ามันวาร์ปลงมาที่เกาะเอ็กเฮดนะครับยังไงก็ แฟนๆวันพีซส่วนใหญ่คาดเดาได้เลยว่าเป็นพวกไอ้เผ่ามังกรฟ้าแน่นอนหรืออาจจะเป็นพวกภาคีอัศวินเทพนะครับซึ่งก็คือเผ่ามังกรฟ้านั่นแหละและสิ่งที่น่าสงสัยก็คือพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับโลกินะครับผู้ที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรผู้ชั่วร้ายในเอลบัฟและก็ถูกจองจำอยู่เขาจะมาช่วยโลกิหรือจะมาตามล่าโลกินะครับอันนี้ต้องรอดูนะครับแต่ว่าถ้าจากที่มีแง้มๆมาให้เราเห็นว่าโลกิเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ลึกๆนี่ก็คิดได้หลายแบบแล้วนะครับว่าโลกิเนี่ยอาจจะเป็นคนดีและไอ้2ตัวนี้เนี่ยผู้ร้ายแน่นอนแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าการปรากฏตัวของ2ตัวละครใส่ชุดคลุมปริศนาผู้มาพร้อมวงเวทนี่ก็สร้างความดุเดือดให้กับเนื้อเรื่องวันพีซที่เดิมมันก็เดือดอยู่แล้วนะครับมันเริ่มเดือดตั้งแต่ตอนที่เราเห็นโลกิแล้ว พอมีตัวละครปริศนาโผล่มาในแบบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานี่ยิ่งเดือดขึ้นไปอีกนะครับโหปริศนาต่างๆมาเพียบเลยส่งท้ายปีได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับส่วนที่แกบอกว่าในขณะที่อีกฟากของโพ้นทะเลก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดๆขึ้นนะครับอันนี้ก็โอ้โหกว้างมาก หรือชายผู้หนึ่งก็กำลังเริ่มทำการเขย่าโลกสร้างความสั่นคลอนให้แก่โลกใบนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่มังกี้ดีดราก้อนที่ยังไม่มีบทเด่นๆมาให้เราเห็นกันสักทีเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นสี่จักรพรรดิคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าคิดง่ายๆก็น่าจะเป็นหนวดดำนะเพราะว่าแค่วีระเวนวีรกรรมที่กำลังสร้างอยู่นี้ก็เรียกได้ว่า เริ่มจะสั่นคลอนหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะครับ หรือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่หนวดดำนะครับอาจจะเป็นแชงหรือจะบาร์กี้เนี่ยคุณก็เลือกเอากันแลกกันนะครับ หรือถ้าเอาไฮกว่านั้นนี่ถ้าคิดง่ายๆในเรื่องของการสั่นคลอนโลกแบบสั่นจริงๆนะครับแบบเขย่าโลกจริงๆก็ผู้ที่ใช้อาวุธโบราณอย่างเซนเนโรนาอิมเนี่ยที่บอกจะเขย่าโลกอันนั้นเขย่าได้เลยว่ายิงทีนี่น้ำขึ้นทั่วโลกทีนะครับ แถมยังมีเวก้าพังยอร์กนะครับเอาพลังงานมาเธอร์เฟรมไปคอยส่งให้อีกเรียกว่าอาวุธโบราณมีพลังงานรอเติมพร้อมเลย ดูแล้วอันนี้อาจารย์แกบิวออกมาในแบบที่มันดูไม่ไกลเกินไปนะเพราะว่าบางทีเนี่ยในบางปีนะครับแกบิวมาแล้วก็เราเนี่ยนึกว่าจะได้เห็นในปีนั้นแต่ว่าด้วยความที่ตารางการพิมพ์วันพีซเนี่ยมันมาหายหายบ่อยเกินไปนะครับเหตุการณ์พวกนั้นเนี่ยกว่าจะได้เห็นก็ข้ามมาอีกปีอะไรแบบนี้และที่ข้ามมาอีกปีก็จริงแต่ก็เปิดไวกว่าที่คนเขารอนี่ก็ต้องแว่น Optus ที่แว่นวากุวากุนะครับล่าสุดกลับมาเปิดให้ pre-order กันแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงท้ายปีนี้ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วยนะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงของสมนาคุณนิดหน่อยแต่ของแถมมูลค่าสูงกว่าเดิมแน่นอนใครที่ pre ไม่ทันในรอบก่อนๆอย่าลืมไปที่เพจ Optus แล้วก็จัดได้เลยนะครับและอย่าลืมใช้โค้ด gladiuz เพื่อรับส่วนลดอีก100 บาทได้ต่างหาก สำหรับในวันนี้นะครับสรุปข่าวสั้นในงาน Jump Festa กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ของ One Piece เวอร์ชันมังงะนี่ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับที่หายไปกว่า1สัปดาห์เต็มแล้วก็ยังทำคลิปสรุปข่าว Jump Festa ช้าอีกพอดีไปวุ่นอยู่กับดราม่าในโลกของ Ragnarok ออนไลน์อยู่นะครับก็เลยไม่มีเวลาปลีกตัวไปทำอย่างอื่นเลยช่วงนั้นแต่ว่าสรุปโดยรวมแล้วมันก็เป็น คลิปที่ฮาดีนะครับไม่อยากให้คนเครียดนะครับไปดูเล่นกันได้เลยนะฮะและสำหรับในปีนี้ก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยคลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่สำหรับคลิปจัดอันดับเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมาคงต้องเป็นหลังปีใหม่เนาะยังไงขออภัยด้วยนะครับแต่ก็จะตั้งใจเต็มที่นะครับขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมานะฮะ ขอไว้ไปขยันกันใหม่ปีหน้าฝากตัวด้วยนะครับทุกคนผมจะตั้งใจให้มากกว่าเดิม สำหรับในวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดนี้แล้วก็กราบขอบคุณผู้ชมผู้ใจดีนะครับที่ดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับรวมถึงคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับเพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่ในระดับ 300% End Credit นะครับตามรายนามที่ขึ้นมาในช่วงท้ายคลิปนั้นแล้วก็ในระดับเป็นร้อยเลยเหรอพี่ก็ระดับใจดีจังเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับรวมทั้งคนที่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันนะครับมีส่วนช่วยเหลือช่องเราทั้งสิ้นเลย ไว้เจอกันใหม่สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับไว้เจอกันในช่วงปีใหม่นี่แหละนะครับจะมาเจอกันให้ไวที่สุด ฝันดีทุกคนครับผม